สมุนไพรรักษาโรคไขข้อจาก GoldenHerbThailand หากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับโรคไขข้อเสื่อม มีปัญหาในการเคลื่อนไหวหรือทำกิจกรรมต่างๆ ปวดตามข้อ มีอาการบวม ข้อติดหรือเส้นยืด Good Idea ที วี ขอแนะนำ สมุนไพรรักษาโรคไขข้อ สมุนไพรที่จะช่วยท่านแก้ปัญหาโรคไขข้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยบรรเทาอาการปวดบวมและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อ รักษาการทำงานของข้อที่เสื่อมเพื่อเป็นปกติ และช่วยป้องกันภาวะพิการหรือเสียรูปของข้อ ผลิตภัณฑ์ผลิตจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่เจือสารสังเคราะห์ จึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยจากสารเคมีเจือปน สมุนไพรโรคไขข้อ ราคาขวดละ สี่สิบห้า ดอลลาร์ โปรโมชั่นพิเศษซื้อ สาม ขวดในราคาเพียง เก้าสิบเก้า ดอลลาร์เต้าอัน สนใจโทรฟรีที่เบอร์ หนึ่ง แปด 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 เก้า แปด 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 เก้า สาม สาม